สวัสดีครับ คลิปนี้ผมสิมาสอนสำหรับมือใหม่นะครับ งัดยางรถยนต์นะครับ งัดยางรถยนต์ อันดับแรก อันดับแรก โอ้ยลิ้นพันแล้ว ขันสอนออกก่อนเนาะครับ คันปล่อยลมซื่อๆมันออกบ่สนิทเนาะครับ ต้องเอาแนวขันสอนครับ เอาแนวขันสอน หาแนวขันสอน ขันสอนออกมาเลยครับ ลมจั่งออกเบิดเนาะครับเนาะ <coughs> ขั้นตอนต่อไป วิธีงัดให้เริ่มงัดจากหัวจุกก่อนนะครับ เราก็เหยียบฝั่งตรงข้ามกับหัวจุกนี่ครับ เหยียบลงครับ ให้มันไห้โตไปทางหัวจุกเนาะครับ แล้วก็เริ่มงัดจากหัวจุกนี่ครับ เป็นหยังคือเริ่มงัดจากหัวจุกไปก่อนเนาะครับ มางัดหม้องอื่นบ่ได้บ่ ถ้าเรามางัดทางพี้ก่อน สมมุติเรามางัดทางพี้ก่อน เวลายางมันไห้โตลงเนาะครับ มันสิมาคาหัวจุกนี่ครับ นี่ครับ มันสิมาหนีบหัวจุกนี่ครับ มันสิบ่ไห้โตไปทางพู้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเริ่มจากหัวจุกก่อนเนาะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ เหล็กงัดยางก็หาเหล็กใหญ่ๆยาวๆแหน่เด้อครับ มันจั่งสิแรงเนาะครับ เริ่มเลยครับ เริ่มจากหัวจุกแบบนี้แหละครับ งัดไปเทื่อละหน่อยนะครับ ระยะห่างของเหล็กงัดยางสองตัวนี้อย่าให้มันห่างกันหลายครับ เพิ่นเอายางในใส่เด้อครับ แบบนี้จะงัดได้ครับ รถมียางในครับ เพิ่นเอาไปใส่สลีอีแต๊กครับ งัดงัดเทื่อละหน่อยเด้อครับ อย่างงัดข้ามนะครับ สมมุติว่าหม้องนี้มันหลุดแล้วนะครับ เรางัดหม้องนี้ครับ อย่างงัดข้ามมาหม้องนี้เด้อครับ มันไกลโพดมันบ่ออกนะครับ มันตึงโพด ออกแล้วครับ ต่อไปเอายางในออกนะครับ ดันหัวจุกลงครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ผมด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ